มูลนิธิธรรมกายลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือวัดต่างๆในประเทศเนปาลที่ได้รับความเสียหายจากเหตุแผ่นดินไหว ชมรมพุทธศาสตร์สากลในอุปถัมภ์สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์จัดค่ายคุณธรรมจริยธรรมให้กับเด็กดีวีสตาร์โรงเรียนหนองหญ้าไซวิทยาและนักเรียนโรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยาห้าจังหวัดสุพรรณบุรีคณะสงฆ์จาก สิบแปด ภาคจัดนิทรรศการโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า ณ บริเวณรอบพระอุโบสถวัดปากน้ำภาษีเจริญกรุงเทพมหานคร ความเคลื่อนไหวของศูนย์สาขาต่างประเทศ วัดพระธรรมกายชิคาโกประเทศสหรัฐอเมริกาจัดงานบุญวันอาทิตย์และพิธีอุทิศส่วนกุศลแด่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ด้านวัดพุทธไฮบรอนประเทศเยอรมนีจัดปฏิบัติธรรมบ้านกัลยาณมิตรณเมืองสตุตการ์ดติดตามได้ในข่าว DMC News
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทั่วโลกนะคะ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกับ DMC News วันนี้วันศุกร์ที่ สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังที่กำลังรับฟังทางสถานีวิทยุชุมชนคนคลองสาม ทางคลื่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสองจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ ในขณะนี้ด้วยนะคะ โดยทั้งคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังค่ะ สามารถติดตามข่าวสารงานบุญย้อนหลังกับ DMC News ได้ทางแฟนเพจ DMC News และส่งข่าวเพื่อการนำเสนอทาง DMC News ได้เช่นเดียวกันค่ะ ที่ ที วี ดี เอ็ม ซี นิวส์ แอท จีเมล ดอท คอม นะคะ เริ่มต้นข่าวแรกในวันนี้ที่มูลนิธิธรรมกายได้ลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือวัดต่างๆ ที่ประสบภัยแผ่นดินไหวในประเทศเนปาลค่ะ ทีมงานจากศูนย์ปฏิบัติธรรมเนปาลนำโดยพระรณภพโชติลาโภและแม่ชีจากวัดศรีศากยสิงหวิหาร ได้ร่วมกันเดินทางไปเยี่ยมวัดอีละเบอฮีในเมืองปาตัน ซึ่งทางวัดเสียหายจนไม่สามารถเข้าพักอาศัยได้ จึงได้ถวายปัจจัยเพื่อซ่อมบำรุงวัด จากนั้นได้เดินทางไปเยี่ยมและให้กำลังใจแม่ชี ที่วัดชัยมงคลวิหาร เมืองปาตันเช่นเดียวกัน ก่อนที่จะได้เดินทางต่อไปยังวัดพุทธสมกฤตวิหาร เมืองภักตปุระ ซึ่งเมืองนี้มีพระราชวังเก่าแก่อายุหลายร้อยปี โดยได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก ได้รับความเสียหายอย่างหนักจากเหตุการณ์แผ่นดินไหว ซึ่งคณะได้ถวายปัจจัยบำรุงวัดจำนวนหนึ่ง จากนั้นทีมงานจึงได้เดินทางต่อไปยังวัดปาติวิหาร เมืองที่มี ซึ่งวัดนี้มีกุฏิแม่ชีที่ได้รับความเสียหายไม่สามารถพักอาศัยได้ ทางคณะได้ถวายปัจจัยบำรุงวัดจำนวนหนึ่งเช่นเดียวกัน และยังได้พบกับอดีตสามเณรที่เคยบวชในโครงการ หนึ่งพัน รูปอีกด้วย โดยคุณผู้ชมสามารถให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยร่วมกับมูลนิธิธรรมกายได้ที่สำนักงานใหญ่มูลนิธิธรรมกายตำบลคลองสามอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 สำนักสาธารณูปการสองวัดพระธรรมกายได้จัดกิจกรรมหล่อหลอมบุคลากรภายในด้วยการพัฒนาพื้นที่ภายในวัดค่ะ วันนี้บุคลากรภายในกว่า สองร้อยห้าสิบ คนจาก สิบห้า กองของสำนักสาธารณูปการสองวัดพระธรรมกายได้ร่วมกันทำความสะอาดกวาดใบไม้ที่ถนนเรียบฝั่งทิศตะวันออกของมหารัตนวิหารคตโดยกิจกรรมในครั้งนี้ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์สุนทรจารุสุนทโรเป็นประธานสงฆ์นำบูชาพระรัตนตรัยนั่งสมาธิและอธิษฐานจิตก่อนที่สมาชิกเขตในทุกท่านจะได้แยกย้ายกันไปรับบุญในพื้นที่ทั้งนี้สมาชิกบางท่านได้กล่าวว่าบริเวณพื้นที่นี้รอผู้มีบุญมาช่วยกันรับบุญเป็นจำนวนมากค่ะเพราะนานมากแล้วที่ไม่มีการกวาดใบไม้แบบนี้วันนี้สมาชิกสำนักสาธารณูปการสองจึงได้มาช่วยกันรับบุญซึ่งเป็นภาพที่น่าปลื้มปิติมากสำหรับบรรยากาศในการรับบุญครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากสมาชิกภายในอย่างแข็งขันทุกท่านรับบุญกันอย่างเต็มที่เต็มกำลังทั้งสนุกสนานเบิกบานในบุญที่ได้ทำหน้าที่เจ้าของบ้านเจ้าของวัดอย่างแท้จริงค่ะ
วันนี้ค่ะได้มีโอกาสมารับบุญค่ะ กวาดใบไผ่ค่ะ แนวไผ่แถวโซนวิหารคดนะคะ วันนี้ก็มีความรู้สึกว่าได้ย้อนยุคไปสมัยเมื่อคุณยายอาจารย์ยังอยู่เลยนะคะ ที่ท่านเนี่ยรักวัดให้ความสำคัญกับการทำความสะอาดวัดค่ะ แล้ววันนี้ก็มีความรู้สึกว่าได้เป็นเจ้าของบ้านเจ้าของวัดจริง ๆ ค่ะ ที่ได้มาทำความสะอาดและไม่ได้มาคนเดียวค่ะ มากันเป็นหมู่คณะมากันเป็นทีมค่ะทำให้รู้สึกว่าเราโชคดีนะคะ ที่เรามีครูบาอาจารย์ที่ท่านเนี่ยค่ะ ได้สอนเราเป็นอย่างดีแล้วก็ทำให้เราดูเป็นตัวอย่างอยู่แล้วนะคะ วันนี้จึงมีความรู้สึกปลื้มปิติใจ และอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ ได้มาทำหน้าที่เป็นเจ้าของบ้านเจ้าของวัดกันนะคะ
เวลาที่คนผ่านไปผ่านมา เห็นแล้วมันแบบสะอาดตาอะไรเงี้ยจากที่เคยมีใบไผ่กองสุมเยอะๆแล้วแบบมองมามันเฮ้ยมันไม่มันไม่เขียวทั้งหมดอะไรเงี้ยมันจะมีใบไผ่ที่แบบ แบบเป็นสีน้ำตาลป่าปนพอแต่พอเรามากวาดใบไผ่ออกไปมันมองเห็นเป็นหญ้าเขียวขจีแล้วมันชุ่มชื้นใจแล้วเราแบบว่ามอง แล้วนึกถึงตอนที่เวลาที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านผ่านมา ท่านเห็นท่านก็จะปลื้มอย่างเงี้ยค่ะว่าเฮ้ยแบบเราทำความสะอาด ซึ่งใบไผ่มันไม่ใช่น้อย แต่เราสามารถดูแลควบคุมมันได้ค่ะ จากที่แบบ ทุกทีมันจะแบบเยอะมาก แล้วเราก็ช่วยตรงนี้ได้อะค่ะ
ไปติดตามกิจกรรมของน้องๆเยาวชนกันบ้างนะคะ โดยสโมสรซุปเปอร์คิสได้จัด casting เด็กๆ เพื่อมาเป็นส่วนหนึ่งของรายการ Happy Time ค่ะ สโมสรซุปเปอร์คิสได้จัดกิจกรรม casting เด็กๆที่มีความน่ารักสดใสสมวัยและมีความกล้าแสดงออกเพื่อมาเป็นส่วนหนึ่งของรายการ Happy Time ซึ่งกำลังจะออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ช่อง DMC โดยรายการนี้เป็นรายการวาไรตี้สร้างสรรค์ที่จะนำเสนอเรื่องราวดีๆสาระน่ารู้เกี่ยวกับความดีสากลจากทั่วทุกมุมโลกซึ่งการ casting ในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากพิธีกร DMC และพิธีกรรุ่นพี่ในรายการมาเป็นคณะกรรมการในการคัดเลือก โดยมีเด็กๆให้ความสนใจเข้าร่วมเป็นจำนวนมากซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้เป็นการเปิดโอกาสให้เด็กๆได้แสดงความสามารถและมีโอกาสได้พัฒนาตนเองในอนาคตต่อไปสำหรับเด็กๆที่ต้องการเป็นส่วนหนึ่งในรายการสามารถสอบถามรายละเอียดได้ค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า หรือในทุกวันอาทิตย์ต้นเดือนที่เสา เอ็น ยี่สิบเก้า สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกายค่ะ ทางด้านของชมรมพุทธศาสตร์สากลในอุปถัมภ์สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ได้จัดค่ายอบรมคุณธรรมจริยธรรมให้กับเด็กดีวิสตาของโรงเรียนหนองย่าไซวิทยาและโรงเรียนบรรหารแจ่มใสห้าจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ เมื่อเร็วๆนี้ทีมงานผู้ประสานงานโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกชมรมพุทธศาสตร์สากลในอุปถัมภ์สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ร่วมกับทีมผู้ประสานงานการศึกษาและอาสาฟื้นฟูในจังหวัดสุพรรณบุรีได้จัดค่ายคุณธรรมจริยธรรมให้กับเด็กดีวีสตาร์จากโรงเรียนหนองย่าไซวิทยาและนักเรียนโรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยาห้าจังหวัดสุพรรณบุรีจำนวนกว่า สี่ร้อย คนซึ่งได้รับการสนับสนุนจากผู้อำนวยการไตรพงษ์เข็มเพชรผู้อำนวยการโรงเรียนหนองย่าไซวิทยาและผู้อำนวยการทิติพรหงโตผู้อำนวยการโรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยาห้าสำหรับกิจกรรมในค่ายคุณธรรมจริยธรรมเด็กดีวีสตาร์จังหวัดสุพรรณบุรีนั้นได้เรียนรู้อย่างสร้างสรรค์ในกิจกรรมต่างๆอาทิสันทนาการสร้างความเป็นทีมด้วยการฝึกระบบหมู่จากนั้นได้ฟังธรรมะจากพระอาจารย์เรื่องพระคุณของพ่อแม่กฎแห่งกรรมและความดีสากลเยาวชนต้นแบบที่โลกต้องการหลังจากนั้นเด็กดีวีสตาร์ได้เข้าฐานเพื่อฝึกฝนในภาคปฏิบัติความดีสากลได้แก่ห้องน้ำห้องนอนห้องแต่งตัวห้องอาหารห้องทำงานและภายหลังจบค่ายมีกิจกรรมระดมความคิดเพื่อจัดโครงการพัฒนาโรงเรียนตามหลักความดีสากลโดยเฉพาะเรื่องความสะอาดและความเป็นระเบียบโดยเริ่มต้นจากตัวเราเองไปสู่ครอบครัวสถานศึกษาและชุมชนเพื่อฟื้นฟูศีลธรรมโลกและสืบทอดรักษาพระพุทธศาสนาให้มั่นคงต่อไป คณะสงฆ์จาก สิบแปด ภาคได้จัดนิทรรศการโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้ารอบพระอุโบสถวัดปากน้ำภาษีเจริญกรุงเทพมหานครโดยได้รับความสนใจจากคณะสงฆ์ทั่วประเทศค่ะ คณะสงฆ์จาก สิบแปด ภาคทั่วประเทศได้จัดบูธนิทรรศการ โครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้า ณ บริเวณรอบๆพระอุโบสถ วัดปากน้ำภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร โดยภายในงานได้รับเกียรติจากนายสุวพันธ์ ตันยุวัฒนะ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้เข้าเยี่ยมชมบูธนิทรรศการต่างๆโดยรอบโดยได้รับความสนใจจากคณะสงฆ์ทั่วประเทศ และประชาชนเข้ารับชมนิทรรศการในครั้งนี้ นอกจากนี้ภายในงานยังมีการประกวดจัดนิทรรศการด้วย ซึ่งรางวัลชนะเลิศได้แก่คณะสงฆ์ภาคสี่ ประกอบด้วยจังหวัดนครสวรรค์ กำแพงเพชร พิจิตร และเพชรบูรณ์ค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะ ในช่วงที่มีการปิดภาคเรียนในทางโลกนั้นนะคะ มีเด็กหลายคนค่ะ ได้มาเปิดภาคเรียนในทางธรรม ซึ่งตลอดระยะเวลา สี่สิบห้า ปี วัดพระธรรมกายได้จัดโครงการอบรมธรรมทายาทภาคฤดูร้อน ทั้งการบวชพระภิกษุ และก็การบรรพชาสามเณร รวมถึงโครงการอบรมศีลธรรมต่างๆด้วยนะคะ ซึ่งหนึ่งในโครงการนั้นก็คือโครงการบรรพชาสามเณรยุวพุทธศาสตร์ ซึ่งโครงการนี้ได้เปิดโอกาสให้เด็กๆได้มาฝึกฝนอบรมตนเองอย่างเข้มข้นตามหลักพุทธวิธี ส่วนบทฝึกและประโยชน์ที่เด็กๆจะได้รับนั้นเป็นอย่างไรบ้าง ติดตามจากรายงานพิเศษค่ะ
จากวันแรกของการสมัครบวชในโครงการบรรพชาสามเณรยุวพุทธศาสตร์รุ่นที่สาม จากวันแรกของการเข้ารับการอบรม และจากวันแรกของการได้ครองผ้ากาสาวพัสตร์ซึ่งเป็นธงชัยแห่งพระอรหันต์ได้นำมาซึ่งความภาคภูมิใจให้กับสามเณรเหล่านี้ในทุกๆวัน เพราะรู้ดีว่าได้ทำในสิ่งที่มีค่าที่สุดให้กับชีวิตของตนเองและได้สร้างความปลื้มปิติใจให้กับพ่อแม่ผู้เป็นที่รักยิ่งอีกด้วย
ผมปลื้มใจมาเอาบุญให้ตัวเองและพ่อแม่ สนุกและได้ความสามัคคีครับ
อยากตอบแทนพระคุณพ่อแม่ที่ให้ชีวิตเรามา อาจจะเอาบุญให้พ่อแม่เยอะๆ จะ ตั้งใจฝึกอบรมตนเอง
กตัญญูต่อพ่อแม่ได้เรียนรู้ ต่างๆเกี่ยวกับพระคุณของท่าน ก็อยากจะ ตอบแทน
เวลาบวชแม่จะได้บุญด้วยครับ แล้วก็เราก็ได้บุญด้วย
และในทุกๆวันของการอบรม สามเณรทุกรูปจะได้รับการฝึกฝนอบรมตนเองอย่างเข้มข้น โดยบทฝึกที่ส่งเสริมให้สามเณรได้รับทั้งความรู้ควบคู่คุณธรรม ผ่านบทฝึกตามหลักสูตรของโครงการ ทั้งการสวดมนต์ทำวัดเช้า ทำวัดเย็น การนั่งสมาธิ และการปลูกฝังความดีสากลผ่านห้าห้องชีวิตเนรมิตนิสัย รวมทั้งกิจกรรมเดินธุดงค์พัฒนาวัดร้างให้เป็นวัดรุ่ง ซึ่งในแต่ละกิจวัตรแต่ละกิจกรรมจะค่อยๆปลูกฝังศีลธรรมให้อย่างรากลึกในจิตใจ และสร้างลักษณะนิสัยที่ดีขึ้นให้กับสามเณรเหล่านี้ทีละน้อย เพื่อมุ่งไปสู่การเป็นเด็กดีของพ่อแม่ และเป็นคนดีของสังคมต่อไป
อยากฝึกฝนอบรมตนเองครับ เพราะว่าตอนอยู่บ้านนั้นผมเล่นแต่เกมครับ ดูการ์ตูนครับ ไม่ทำอะไรเลยครับ แต่ตอนมาบวชนี้มีการฝึกฝนอบรมตนเองต่างๆ เช่น การตื่นเช้ามากขึ้น ความมีระเบียบวินัยมากขึ้น ความรักษาความสะอาดมากขึ้น
บวชแล้วมีความสุขครับ แล้วก็มีได้ความอดทนได้ความสามัคคีด้วย
ได้มีการแบ่งเวลาการนั่งสมาธิมาก แล้วก็มีการรักษาศีลภาวนา แล้วก็ทำวัด มีมีความแบบเข้มข้นนะครับ
การมาบวชครั้งนี้ผมก็ได้มีความเป็นระเบียบ ได้เรียนรู้ว่าห้าห้องชีวิตมีอะไรบ้าง ลักษณะสามสิบสองประการของพระพุทธเจ้า มีอะไรบ้าง และสง่างามยังไง ทำ ทำยังไงถึงจะได้อย่างนั้น
กว่าจะถึงวันนี้วันที่สามเณรเกิดความรัก ความเคารพศรัทธาในพระพุทธศาสนาได้นั้น มิอาจขาดซึ่งบุคคลสำคัญเหล่านี้ไปได้ นั่นก็คือคณะพระอาจารย์และพระพี่เลี้ยง ผู้ได้ทุ่มเทขับเคลื่อนโครงการดีๆเช่นนี้ นำมาซึ่งความสำเร็จของการสร้างคนให้เป็นคนดีมีศีลธรรม
พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพยานมหามุนี ท่านมีดำริว่า ในสถานการณ์ปัจจุบันนี้ สังคมออนไลน์ได้มีอิทธิพลต่อทุกชีวิตในครอบครัว ทำให้คุณภาพการศึกษาได้ลดต่ำลง อันสืบเนื่องมาจากขาดวินัยในตนเอง ขาดความอบอุ่นจากครอบครัว ทำให้เกิดพฤติกรรมต่างๆที่ไม่พึงประสงค์ และเป็นปัญหาระดับสังคม โครงการบรรพชาสามเณรนี้ จัดขึ้นเพื่อสร้างพฤติกรรมและสิ่งแวดล้อมใหม่ให้กับเด็กๆ หลังจากที่ลาสิกขาไปแล้ว พฤติกรรมและสิ่งแวดล้อมใหม่เหล่านี้ จะทำให้เด็กๆเข้าสู่วิถีที่ดีงาม เป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่ เป็นลูกศิษย์ที่ดีของครูบาอาจารย์ เป็นพลเมืองที่ดีของชาติ และเป็นพลังงานในการสืบงานพระพุทธศาสนาสืบไป ซึ่งโครงการนี้ก็ได้สอดคล้องกับคุณภาพการศึกษาที่จะยกระดับคุณภาพการศึกษาควบคู่ไปกับคุณธรรมและจริยธรรม เป็นสิ่งที่น้องๆได้ฝึกฝนอบรมจากที่นี่ไป หลังจากที่น้องๆได้ลาสิกขากลับไปแล้ว จะนำสิ่งทั้งหลายเหล่านี้กลับไปใช้ที่บ้าน และไปสอนกับคนอื่นๆ เพื่อเป็นความดีสากลต่อไปในอนาคต
นี่เป็นเพียงหนึ่งโครงการในอีกหลายๆโครงการอบรมของวัดพระธรรมกาย ตามมโนปณิธานของพระเดชพระคุณ พระเทพยานมหามุนีหลวงพ่อธรรมชโย เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ที่ปรารถนาจะสร้างพระให้เป็นพระแท้ สร้างคนให้เป็นคนดีมีศีลธรรม เพราะบุคคลเหล่านี้จะเป็นผู้สานงานต่อก่องานใหม่ และธำรงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนาเพื่อมุ่งไปสู่เป้าหมายอันสูงสุด นั่นก็คือการฟื้นฟูศีลธรรมโลกให้หวนคืนมาดังยุคพุทธกาล DMC News รายงาน
และในวันนี้นะคะ DMC News ในช่วง World News มีภาพกิจกรรมงานบุญของพี่น้องชาวพุทธในต่างประเทศมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญค่ะ เป็นภาพกิจกรรมของวัดพระธรรมกายชิคาโกประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดงานบุญวันอาทิตย์ ส่วนที่โซนยุโรปนะคะ วัดพุทธไฮบรอนประเทศเยอรมนี ได้จัดปฏิบัติธรรมบ้านกัลยาณมิตรณเมืองสตุตการ์ดติดตามได้ใน World News ค่ะ
วัดพระธรรมกายชิคาโกประเทศสหรัฐอเมริกาได้จัดงานบุญวันอาทิตย์ ภายในงานพระอาจารย์ได้นำสาธุชนปฏิบัติธรรมกลั่นใจใสๆ ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีล และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรสายรุ้ง กัลยาณมิตรสาลิสาเวชกิจ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย จากนั้นเป็นพิธีตักบาตรและถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ส่วนภาคบ่ายเป็นพิธีอุทิศส่วนกุศลแก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว โดยมีกัลยาณมิตรสายรุ้ง กัลยาณมิตรสาลิสาเวชกิจ เป็นประธานนำกล่าวคำถวายผ้าบางสุกุล อุทิศส่วนกุศลให้แก่กัลยาณมิตรสุรพลเวชกิจ จากนั้นสาธุชนผู้มีบุญได้ร่วมกันถวายผ้าบางสุกุลและปัจจัยไทยธรรมแด่พระอาจารย์ ซึ่งในโอกาสนี้พระอาจารย์ได้เมตตาแสดงธรรมเพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้อง ด้านวัดพุทธไฮบรอนประเทศเยอรมนีได้จัดปฏิบัติธรรมบ้านกัลยาณมิตรณเมืองสตุตการ์ด ภายในงานกัลยาณมิตรปวีณาแก้วสมบัติได้เป็นตัวแทนจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ก่อนที่พระอาจารย์จะได้นำสาธุชนสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และนำปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ จากนั้นสาธุชนได้ร่วมพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานพิธีถวายกองทุนกีฬาณเภสัชและพิธีถวายกองทุนผ้าป่า โดยมีกัลยาณมิตรปวีณาแก้วสมบัตินำกล่าวคำถวาย ในโอกาสนี้พระอาจารย์ได้กล่าวให้โอวาทเพื่อเป็นกำลังใจในการทำความดีและสร้างบารมีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ภายหลังเสร็จสิ้นพิธีกรรมทุกท่านต่างปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้
ค่ะก็ขออนุโมทนาบุญกับผู้มีบุญยอดกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะมาถึงข่าวประชาสัมพันธ์ที่น่าสนใจในช่วงนี้กันบ้างค่ะ ขอเชิญผู้ที่สนใจร่วมสัมมนาฟรีในหัวข้อโครงการสานฝันวัยใสเรียนต่อต่างประเทศผ่าน The Sun of Peace โดยภายในงานคุณจะได้รับข้อมูลการรับทุนการศึกษาต่อต่างประเทศในระดับปริญญาโทและปริญญาเอกรวมถึงการสร้างบารมีในต่างแดนในวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้อง เอส พี ดี ห้า สภาธรรมกายสากลและสามารถสมัครเข้าร่วมโครงการ The Sun of Peace รุ่นที่ เก้า ได้ในงานสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ หก เก้า สี่ และ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้ขอเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่านร่วมพิธีทอดผ้าป่าเพื่อสร้างสุขภิมานมาตรฐานสากลณศูนย์ฝึกอบรมพุทธบุตรนานาชาติอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีเพื่อรองรับพระภิกษุสงฆ์และสาธุชนที่เดินทางมาจากทั่วโลกสำหรับสุขภิมานที่จะสร้างในครั้งนี้นะคะประกอบด้วยสุขภิมานสำหรับพระภิกษุจำนวนสามห้องผู้สูงอายุหนึ่งห้องและสาธุชนสิบสองห้องรวมทั้งสิ้นสิบหกห้องค่ะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่จุดออกรถโถงช้างเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ หก สอง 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 จุดออกรถอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเวลา หกนาฬิกาหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สาม ห้า หก ห้า เจ็ด เจ็ด ขอเรียนเชิญสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านร่วมสร้างมหาทานบารมีด้วยการร่วมสร้างโรงครัว เจ็ดสิบเอ็ด ปีพระเทพยานมหามุนีซึ่งเป็นอาคารโภชนาการหรือโรงครัวสองเพื่อการผลิตอาหารสำหรับเลี้ยงพระและ เพื่อการผลิตอาหารสำหรับเลี้ยงพระและสาธุชนในงานบุญใหญ่โดยเฉพาะตามหลักการที่คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงได้มอบไว้คือคนมาล้านก็เลี้ยงให้ได้ทั้งล้านร่วมสถาปนาโรงครัว เจ็ดสิบเอ็ด ปีพระเทพยานมหามุนีถวายเป็นพุทธบูชาในวันวิสาขบูชาวันจันทร์ที่หนึ่งมิถุนายนนี้ณวัดพระธรรมกายสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ผู้ประสานงานภาคที่ท่านสังกัดหรือที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 ขอเชิญทุกท่านร่วมเป็นส่วนหนึ่งในล้านบุคคลประวัติศาสตร์เพื่อสืบสานมโนปณิธานมหาปูชนียาจารย์ให้พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายแผ่ขยายไปทั่วโลกมหาวิทยาลัยธรรมกายแคลิฟอร์เนียได้เปิดหลักสูตรสัมฤทธิบัตรบูชาครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายหลักสูตรสัมฤทธิบัตรความจริงของชีวิตชุดเราคือใครและหลักสูตรสัมฤทธิบัตรกัลยาณมิตรที่โลกต้องการเปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่วันที่ เก้า พฤษภาคมถึงวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนี้สอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี โอ u ดอท ยู เอส ค่ะและทั้งหมดคือข้อมูลข่าวสารในแวดวงของพระพุทธศาสนาและกัลยาณมิตรที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะคะ วันนี้ดิฉันสุคนทิพย์ศรีวงศ์พร้อมด้วยทีมข่าว DMC News ทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมทั่วโลกไปก่อน สวัสดีค่ะ